เจ้าน้อย ผูกขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึกและการห่วงหา
ของสมเด็จพระเทพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่2กระบวนงาน01
อาว รณ์ ตอนนี้เรา
ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรม Kick Off ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบ2ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริงในครัว ในจวนผู้ว่าราชพร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนสร้างความรักในระดับครัวเรือนและเพื่อเป็นการต่อยอดและขยายผลโครงการของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางรอดที่สำคัญก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารและยังเป็นการสร้างพลังความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนเป็นการลดรายจ่ายและยังเป็นการสร้างราย ได้ในระยะสั้นทั้งในระดับครัวเรือนและในระดับกลุ่มอาชีพวันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรม Kick Off ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของจังหวัดร้อยเอ็ดกระบวนงานที่1ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริงโดยท่านผู้นำสูงสุดของระดับจังหวัดซึ่งประกอบไปด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด กิจกรรมในวันนี้มีการดำเนินกิจกรรมทั้งสิ้นดังนี้ 1. การปลูกผักสวนครัวมากกว่า 10 ชนิด การทำหลุมพอเพียงการมอบต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวให้กับผู้ร่วมงานการทำขยะเปียกลดโลก
ท่าน ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านโดยเฉพาะทาง ประธานแม่บ้านมหาดไทยและสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่ จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับกำลังเน้นพอเพียงมาใช้ในการเพิ่มรายได้และลดรายจ่าย ก่อนอื่นเรียนว่าการปลูกผักในบ้าน พักบ้านเรือน จริงๆเป็นนโยบายมา 2-3 ปีแล้วนะครับของกรมการพัฒนาชุมชน ชื่นชมท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านสุทธิพลกิจเจริญและ สมาชิกชาวพช.ที่ เป็นผู้นำมีผักกินนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ได้เคยทำเรื่องของ ถังขยะเปียกนะครับซึ่งก่อนโควิดเนี่ย รู้สึกว่าเลิกทำกันไปพอสมควรก็อยากให้กลับมาทำเพราะว่า ขยะอินทรีย์เนี่ยเราเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็พัฒนาดินได้นะครับโดยจะเชื่อมโยงกับเรื่องของการปลูกผักก็ ขอให้ทาง โดยเฉพาะคนในวันนี้มีการลงทะเบียนไหม ผมจะไปเยี่ยมบ้านนะครับแต่โดยเฉพาะด้านบ้านท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด <laughs> หนึ่งผมจะไปขอดูถังขยะอินทรีย์ถังขยะเปียก เพราะว่าถือว่าถ้างั้น ขยะ
กล้าแล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักด้วยนะครับ ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ ท่านสมปองว่องพัฒนพงศ์นะครับประธานคณะกรรมการพิการเลิศพุทธิพงษ์พรนะครับท่านพันเอกสุดประพันธ์ผู้แทนผู้บังคับการหน่วยสวิท
คนหากินสัตว์ก็หากิน
พิมพิคนนะครับเรียนเชิญครับ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่การปฏิบัติ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่2นะครับกระบวนงาน01นะครับผู้นำต้นแบบตัวอย่างวันที่
ต้นไม้งามคนก็งดงาม
19 กุมภาพันธ์ 2564 วันนี้นะครับได้รับเกียรติจาก
นะใครจะปลูกที่ไหนได้ไปปัก
ท่าน
อันนี้มันยากคุณต้องมาเดินหาป้าย
สมเด็จพระ
ถ้าทางเข้างานแล้วแจกป้ายนะ
สมาชิกสภา
ตลอดทาง
วันนี้
ต้องจ้างหาป้ายต้องไปแจกป้ายข้างนอกนะ เจอต้นไหนหลุมไหนว่างก็ปักบึก
ร้อยเอ็ด
ง่ายกว่าอะไรครับ
กองทุนพัฒนา
ไม่ใช่เชื่อตัวน้อย
จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เห็นแต่ข้างหน้า
ท่าน จังหวัดร้อยเอ็ด
หากินสัตว์หากิน
ศูนย์อธิการบดีสมเด็จที่ 27 นะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายแพทย์ปิติแก้วทองสุขุมา
ไม้งาม คนงดงาม
สหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดและท่านก็เป็นท่านแม่นะครับท่านช่วยผู้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านสุขีภูลวัฒน์
ชุบชีวิตทุกไม้เบิกบานมีคนมีต้นไม้
ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่าน
มีสัตว์ป่า
ร.ส.ต.สาธิตพิมพิ
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้
ขอบคุณบริษัทประชารัฐสามัคคีวิสาหกิจ
น อย่างน้อยที่คนชอบใจ
ท่านประธานคณะกรรมการพัฒนา
ความร่ำรวยความยากจ
หัวหน้า
น
การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด
อย่างน้อยที่คนชอบกัน
แล้วก็ท่านนายทะเบียนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
เอาเชิญ
คิดได้ไงครับท่านครับ คิดไว
แค่แต่ต้นคนไม่แคร์
ชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ต้นเล็กหลุมใหญ่แต่ต้นใหญ่มันคือหลุมเล็กครับ
มันต้องเกิดครับไงต้องเกิดระบบราชการ
ถ้าพูดดังๆผมจะเสียง พูดเล่นครับคุณ
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านพัฒนาการอำเภอทั้ง 20 อำเภอนะครับที่ท่านให้ทาง ต้องขอขอบคุณนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านสุดาภาแก่นนาคำนะครับที่
หมดเลยครับ
ถ้าเขามาให้ปลูกไม่มานั่นมา
เจ้านก ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชม
ต้นแคร์ไม่แคร์
ไม่แคร์
แคร์แต่ต้นคน
ต้นอะไรเข้ามาดูแลของตัวเองด้วยนะคะ ไม่งั้นต้องจ้างหนูนะ ไม่งั้นต้องจ้างนะแล้วจะมาลดน้ำให้ ได้ปลูกให้คนไม่ตายแล้ว
แคร์แต่ต้นคนไม่แคร์
ไปไหนอีกครับ ท่านรองจะไปปลูก ต้นไหนครับ ต้นเกษตรจังหวัด
ไม่ปลูกเลยไหม
การห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน
ส่งลูกไปให้เกษตรกรดู
เรา ไปปรับ เอาเบี้ยปรับเกษตรและสหกรณ์ใช่ไหมผมปลูกให้อยู่
ความแห้งแล้
เป็นธรรมชาติ
งความชุ่มชื้น
สั่งมาทั้งนั้นแหละ
อย่างไร ที่เราชอบใจความร่ำรวยความยาก
อุตสาหกรรมนะครับปลูกอุตสาหกรรมครับ
อย่างไรที่คนชอบกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นสายต้นน้ำลำธาร
บอกให้เขามาปลูกตั้งแต่ตอนแรกแล้วมาถ่ายรูปผู้ว่า
จากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอน
อย่างนี้เราจึงมาร้องเพลง เสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสุข
จัดหาเกณฑ์ เราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งาม คนงดงาม งามน้ำใจไหลเป็นสายทานสุดชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ความสมบูรณ์ คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมหวาดชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน
ไม่ใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้ครับ ไม่ใส่ก็ครับ
ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา ทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน
มีโป่งด้วยครับผม
ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหือ
ความแห้งแล้ง
ทำไมไม่เทลงหลุมอ่ะ
ความชุ่มชื้น
อ๋อเอาไว้กบ <laughs> เตรียมพร้อมใช่ไหมเตรียมพร้อมใช่ไหม
อย่างไหน ที่เราชอบใจ ความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกัน ถึงความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร
เอาเทมันลงหลุมใช่ไหม
มาจากป่าสู่เมืองจาก
เอาไว้แต่กบโอ้ย
ครบยังครับครบหน้าหรือครบยัง
เขาทะมึน หล่อเลี้ยงผู้คน
ดีๆแล้วอยู่ข้างบน นะครับผม แปลงอะไรครับเนี่ย
คนหากิน สัตว์ก็หากิน
ฮะ
ต้นไม้งามคนก็งดงาม
บ่มีหยังขนาด บ่มันคือว่างอยู่นี่ซั่นเนาะ บ่มีเห็นบ่เสียนึกว่ามันเพิ่มยังนึกว่ามันเพิ่มความงามของผักนะ อ๋อเป็นเสียเรียน โอ้ยเอาออกซะก่อนขนาด
แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ
ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเงางามเกินไป
ใช้กับผักไม่ได้
แล้วมันอยู่ข้างในได้ไงใครเอามาวางไว้เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ศาลาเฮา วันนี้ดังคือเก่าครับ
คนหากิน สัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม คนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายธาร